สวัสดีครับ เกษตรต้อมนะครับ วันนี้ก็ จะมาเสนอทริคในการปลูกพริกนะ เอาแบบง่ายๆเลย แล้วก็ไม่ต้องใช้น้ำยาไล่แมลงอะไรนะครับ ก็หลักๆเลยผมใช้ตัวนี้ แล้วก็ฉีดอย่างนี้เลยนะ นี่ ก็คือตัวเนี้ยมันจะไล่เพลี้ยได้ เพราะเพลี้ยเขาไม่ชอบน้ำ ก็สังเกตได้เลย จากใบของผมเนี่ยไม่มีเพลี้ยเลยนะครับ ทำแค่นี้เอง แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ กับดัก กาว ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็ใช้ถุงนะ ถุงเบอร์ 7x11 คลุมกับฟิวเจอร์บอร์ดสีเหลือง ต้องสีเหลืองเท่านั้นด้วยนะ แล้วก็ทากาวดักแมลงไปนะครับ ตัวเนี้ยกาวเนี้ยซื้อได้ทั่วไปเลย ก็มันจะอยู่ได้ประมาณ 2 เดือนนะ พอน้ำเปียกๆเนี้ยมันแห้งไปมันก็จะเป็นกาวเหนียวๆเหมือนเดิม ก็สังเกตได้เลยนี่เห็นไหม แมลงเกาะ เรียบร้อย ก็เอาไว้ดักพวกแมลงวันทองนะครับ ซึ่งได้ผลดีเลย ถ้าไม่ได้ ถ้าใช้ไม่ได้ใช้นะ ก็จะโดนแมลงวันทองเจาะ ส่วนวิธีการป้องกัน หญ้าของผมนะ ตัวนี้มันไม่มีเนาะ มันหมด ก็ ใช้อะไรก็ได้ ผ้าอะไรก็ได้ครับ ที่น้ำซึมเข้าไปข้างล่างได้ แล้วก็ครอบไว้อย่างนี้เลย ครอบตะกร้าไว้นะ แบบนี้หญ้าก็ไม่ขึ้นละ ก็ไม่ต้องมาดูแลเยอะครับ ส่วนข้างล่างก็ ใช้พลาสติก คลุมหญ้า แต่ถ้าเป็นโซนที่เราไม่ได้เดินนะ เราก็สามารถใช้พลาสติกอะไรก็ได้ธรรมดา รองพื้นไปเลย แล้วก็ มันจะเป็นการป้องกันหญ้าขึ้น ด้วยครับ ซึ่งถือว่าใช้ได้เลย แค่นี้ครับ เสร็จละ ส่วนปุ๋ยก็ใส่ตามปกติของใครของมันเลย อีกอันนึงก็คือ ถ้าใครไม่ใช้ไตรโคเดอร์มานะ ผมว่าใช้ปูนแดงได้นะครับ ละลายแล้วก็ใส่ในบัวแล้วก็รดต้นตรงโคนเขาเนี่ยครับ เป็นครั้งๆไปนะ ตอนนี้ผมก็มีต้นพริกอยู่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 สำหรับพริกขี้หนูสวนก็ 10 ต้น แล้วก็มีตรงนี้ประมาณ 8 ต้นมั้ง ตรงนี้เป็นพริกขี้หนูขาวนะ เอ้ยไม่ใช่พริกขี้หนูขาว พริกหนุ่มขาวครับ ก็เอาไว้กิน ใช้ที่บ้านนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มเห็นละ เริ่มติดละเห็นไหมครับ นี่ ก็ใช้ไม้มัดไว้ด้วยนะ กันเขาโยก หลวมๆ แค่นี้ก็โอเคแล้วครับ สำหรับการปลูกพริกนะ ก็ปุ๋ยใส่เขาบ้างแล้วกัน แค่นี้ครับ ได้พริกดกๆมากินเพียบเลย สวัสดีครับ